จ้า มื้อนี้ก็มาลงหินลูกรังแถวโซนบ้านเฮาจ้ะ มื้อนี้กะหินกะสวยๆ งามๆ นี่ล่ะค่ะ มื้อสองมื้อนี่เด้อ ไผอยากสั่งก็สั่งมาเด้อ แล่นอยู่นี่ประมาณอีกมื้อสองมื้อนี่ล่ะ ไผอยากได้ก็ฟ้าวสั่งมา หินก้อนงามๆ ก้อนน้อยๆ เต็มคันรถจ้า แต่ละคันนี่บรรจุเต็มที่ โอ้ย มา บ่ต้องถามว่าจักตักดอก แต่ว่าเต็มกระบะแน่ๆ กระบะดำจ้ะ เฮาบ่เบิ่งว่าตักใส่จักตัก แต่เฮาตักใส่ให้มันงาม ให้มันพอดี เบิ่งกองหินเฮาก็กองใหญ่ๆ นี่หินกำลังงาม หินกำลังสวย ตัดไปให้เต็ม สิแล่นอยู่นี่จักมื้อสองมื้อเด้อจ้า ไผสิสั่งกะฟ้าวสั่งมา โซนบ้านเฮานี่ล่ะ ฮะ เออ เทโลด เดี๋ยวสิงมันลูบขึ้นเถิง นี่กะเพิ่นกะสิถมที่ปลูกบ้าน เทเลย เทเลย แล้วมันนี่เอารถไถดันขึ้นเอา บ่ซั่นก็จะค่อยอัน ดำเลย โอเค เทไว้ก่อน เทไว้ก่อน จักหน่อยค่อยให้รถไถมาดัน ไป โอ้ หินงาม หินงาม นี่ละ มันค่อยแน่น มันค่อยเต็มดี มาเต็มคัน นี่เพิ่นก็สิปลูกบ้านจ้า เฮาก็สิถมที่ไว้ก่อน ให้มันแน่น ให้มันหยัง แล้วเพิ่นค่อยสิปลูกบ้าน บ้านค่อยสิบ่ทรุด ได้หินแบบนี้มานี่ถือว่าสวยละ มื้อสองมื้อเด้อจ้า แล่นอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวคันมันมื้อสองมื้อแล้วก็สิได้ย้ายไปทางอื่น ช่วงนี้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเลยจ้า หินลูกรังสวยๆ จ้า